สวัสดีครับ อันนี้เป็นกราฟทองนะฮะ XAU USD เป็นกราฟทองนะครับ ช่วง สองทุ่มครึ่ง มีข่าวอเมริกาเป็นข่าว PMI ที่ออกมาดี ดีมากดีเกินคาดนะครับ ก็ทำให้ US ดอลลาร์ขึ้นทำให้ทองลงนะฮะ คราวนี้เวลาลงทองลงมาเนี่ยเราจะดูการกลับตัว ด้วยตำราแท่งเทียนฮะ เราจะรู้ได้ยังไงครับ ว่ามันกลับตัวจริงไม่จริงนะ ของผมก็จะดูวิชาแท่งเทียน ล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ทำเป็นหนึ่งนะฮะ นี่ทำเป็น1 นาทีนะครับ เวลาลงเนี่ยมันจะต้องมีเขียวชนะ เราหาเขียวชนะแดง เนี่ยอันนี้ไม่มีนะครับ ก็ขึ้นเหมือนกัน ถ้าขึ้นยังไม่เบรก นะ ยอดแท่งแดงนี่ก็เป็นแนวต้านนะครับ นี้เราเจอ แนวรับละ เราก็ตีเส้นทิ้งไว้ อันนี้เราก็รอดูมันขึ้นไปมันก็ลงมา ดูเขียวชนะแท่งนี้ชนะครับ เราจะหาแท่งเขียวชนะนะครับ แท่งนี้ชนะ ชนะแล้วดูมันขึ้นได้ไหม หลุดตูดหลุดตูดก็ไม่ดี มันก็ยังไม่ไปไม่ได้นะ ยังไม่ชัดนะครับ มันยังไม่ชัด นี่เราก็ดูไปเรื่อยนะ อาจจะเล่นไป กำไรสั้นๆ มันก็ลงแนวรับไม่หลุดไม่หลุดทีนี้มันเจอโอ้โหทั้งนี้สวยมาก เขียวชนะเห็นไหมครับ เขียวชนะแดง นะเป็น bullish engulfing นะเขียวชนะแดง ตรงนี้ของจริงเลยครับ หลังจากนั้น ก็ ผ่านไปเรื่อยนะฮะแนวต้านทีละต้านก็ผ่านหมด นะครับ ต้านนี้ ต้านนี้ ผ่านหมด เนี่ยเขียวชนะ ขึ้น ทำเป็น1 นาทีอย่างนี้ก็รันไปเรื่อย เราสังเกตข้างล่างเขียวเขียวยาวชนะนะฮะเวลา เขียวยาวปลายเนี่ยมันจะพักนะครับ เขียวยาวปลายก็คือเนี่ยแท่งเขียวแท่งนี้มันยาวที่สุด ในบรรดาแท่งทั้งหมด เนี่ยมันจะพัก แล้วมันจะไปต่อไหมเราก็ต้องดูไปเรื่อยๆ เขียวนี่เขียวชนะ เขียวยาวเขียวยาวมันจะพักนะมันจะพัก เขียวยาวปลายจะพัก นะครับ ก็ วิชาตำราแท่งเทียนดูเขียวชนะ เขียวชนะแดง เจอ แทงบายครับ ภาษาแทงทองก็เรียกว่าบาย แทงขึ้นนะครับ ลองเอานำไปใช้นะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เกิดบ่อยๆนะฮะ pattern เขียวชนะเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดบ่อยแต่ถ้าเกิดแล้วเราต้องศรัทธาแล้วลองใช้ดูนะครับ นะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับลองดูนะครับขอบคุณครับ